บราซิลชัดมาก เฮ้ยเฮ้ย โอ้ เฮ้ย แค่ขึ้นมาก็มี story เลยรู้เลยว่าเล่าอะไรอ่ะ
ทุกครั้งที่เดินเป็นชุดนักเรียนเป็นชุดของเรียน
เฮ้ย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  เฮ้ย
ในห้องที่เรานั้นเรียนประจำ
เฮ้ย
ในห้องที่อยู่ตรงนั้น
อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
เรื่องรักไม่แค่ไม่เคยสนใจมันดูแต่กับฉันมากมายหรือยังไงจะแอบมองใครแอบชอบใครสักคนในใจแต่ก็ไม่คิดเลยว่าจะ
โฆษณาแชมพูมาก อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมุมกล้องดีมากชอบมุมกล้องมาก โอ้ วันเทคเลยอ่ะ
แล้วตรงไหนเป็นที่ของฉันหรือเปล่าเคยคิดว่าถึงยังไงเธอนั้นก็คงไม่รู้แน่ๆ เพราะแสงไฟจากสายตาของเธอ ไม่เคยจะสนใจฉันไม่เคย
ให้อะไรอ่ะ
รู้เปล่าใคร เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งก็คิดเหมือนกันเราก็เป็น
โอ้เยี่ยม เยี่ยม ไม่เอาพูดด้วย เฮ้ย อะไรกันเนี่ย
เพราะอะไรเพราะอย่างไรในเมื่อเธอได้กับฉันทำแบบนั้นก็ดีใจเหลือเกินที่ได้อยู่เคียงข้างกับเธอแม้เสีย
นี่ ไม่ได้เป็นต้นไม้เหรอไม่เป็นต้นไม้
มันคงไม่น่ามีใครคิดเอาไว้หรอกไม่มีใครคาดเดาไว้ก่อนว่าเธอคนดีจะชี้มาที่ตัวฉันคนที่ใครเขาคงไม่คิดไม่ฝันว่า
โอ้โห โอ้โห
ทำไมนะทำไมเป็นฉัน
เฮ้ยดีอ่ะ
ที่เธอบอกว่าชอบฉัน
โอ้จบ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 
มาแล้ว
เฮ้ย transition ระหว่างละครกับ ละครเวทีแบบถูกต้องเลยอ่ะ
โดนทิ้งเป็นต้นไม้
เออ โอ้
เขาแบ่งซีนตามรุ่น
ใช่
รุ่นห้า
เอาอย่าเออมันมีฉากนี้ที่ยังอยู่ใน teaser ที่ยังไม่ออกเลย ฉากนี้คืออะไรอีก
ใครล่ะ
โอ้ มือสั่นเลยมือสั่นเลยดิ
ไม่ได้ดูหรอก
ไม่ดูไม่ให้ดูไม่ให้ดูไม่ให้ดู
นี่
ไม่บอกไม่บอก อ๋อมี behind the scene ด้วย ชนกล้องชนกล้อง โอ้โห
โหมัน ประทับใจมากเลยอ่ะนี่คือการไปดู performance และ MV ที่ประทับใจที่สุดตั้งแต่เคยดูมาเลยจริงๆโอ้โหเริ่มต้นจาก MV ก่อนเลยแล้วกันรอบนี้ขอพูด MV ก่อนคือปกติผมจะพูดเพลงก่อนแต่ครั้งนี้ผมต้องพูด MV ก่อนจริงๆเพราะว่าเดี๋ยวออกจากงานมาแล้ว energy มันจะ drop คือตั้งแต่ฟังเพลงแล้วเรามีความสงสัยมากว่าเพลงแบบนี้เพลงแบบ48ที่มันจะพูดอะไรเห็นอะไรก็พูดไปแล้วนี่จะเล่าเรื่องอะไรมาในเรื่องของการที่โดนน้ำยาเสน่ห์อะไรสักอย่างครั้งนี้ชอบที่สุดคือการวาง unit ที่มันพอดีมากๆเราเห็นเด็กวิทย์2คนซึ่งเป็นรุ่น3 2คนนั่นคือแพนเค้กกับพี่ฮูปเราได้เห็น unit ศิลปะซึ่งประกอบด้วยรุ่น3 2คนอย่างโมเน่และโยเกิร์ตและรุ่น6ที่1คนนั่นก็คือแพรวซึ่งมันพอเหมาะพอเจาะกับไม้พิณอย่างยิ่งเลยทีเดียวเราได้เห็น unit กีฬาเชียร์ลีดเดอร์ของอาหลีกับนีย่าซึ่งเป็นรุ่น5ทั้ง2คนและ unit สุดท้ายที่ชอบมากที่สุดเลยจริงๆก็คือความสนุกสนานเฮฮาโบ๊ะบ๊ะของรุ่น4ทั้ง5คนรวมตัวกันในฉากละครที่มัน เป็นภาพที่ดูแล้วมีความสุขมากๆเลยโดยเฉพาะการจับ Easter egg ต่างๆ member หลายๆคนที่แอบโผล่เข้ามาในเรื่องแน่นอนช็อตที่เรียกเสียงหัวเราะได้มากที่สุดคงจะหนีไม่พ้นคุณครูป๊อปเปอร์เดินชนปุ๊บแล้วโดนรุ่น6วิ่งกันตามมาอีกพูดถึงรุ่น6แล้วฉากของรุ่น6ก็น่ารักเหมือนกันจังหวะที่สุกิดาขึ้นมามันก็สื่อถึง Easter egg อย่างว่ามันคือสิ่งนี้เนาะพูดถึงรุ่น6แล้วขอพูดถึงการวางช็อตหน่อยเพราะว่าชอบมากชอบการวางช็อตของเพลงนี้มากๆใน MV ตัวนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งช็อตการวิ่งไล่ของรุ่น6อาจเป็นช็อตที่เป็นมุมสูงที่วิ่งหนีหลังจากที่สุกิดาและโดยเฉพาะช็อตที่เราชอบมากที่สุดคือช็อตที่วิ่งชั้น2ข้างบนแล้ววิ่งชั้นที่1ตรงมาแล้วก็มา บนพื้นก็วิ่งกันอีกทีแต่ว่ากล้องก็จะทิ้วลงมาแล้วก็ค่อย pan มาหาเจลลี่ซึ่งเป็นการออกแบบช็อตที่น่าสนใจมากๆมันคุ้มดีมากๆเลยชอบมากเลยหนึ่งอย่างที่หลายคนน่าจะกังวลกันคือเรากังวลความเหมือนกับต้นฉบับเราเห็นตั้งแต่ชุดที่ออกมาแล้วว่าโอ้โหมันก็เหมือนกันจริงๆนะยิ่ง trailer ออกมา กลายเป็นการอยู่ในชุดเรียนอยู่ในโรงเรียนและยังมีช็อตเล่นละครที่ฉากข้างหลังก็เหมือนกันเสียยิ่งกว่าก๊อปวางเราก็กังวลจริงๆแต่พอออกมาเป็นแบบนี้แล้วแบบดีใจอ่ะดีใจจริงๆตอนแรกส่วนตัวก็มองเหมือนกันว่าช็อตที่เป็นในโรงละครเวทีที่เป็นต้นไม้แอบรู้สึกว่ามันบางตาไปหรือเปล่ามันน้อยไปหรือเปล่าเฮ้ยแต่ว่าพอช็อตแรกที่เปิดของฉากนั้นมันคือช็อตรุ่น4ซึ่งเป็นการเล่นอย่างตลกมากเป็นความธรรมดามันเลยทำให้สิ่งที่เราเคยคิดว่าเฮ้ยมันน้อยไปว่ะไม่เกิดขึ้นตอนดู MV จริงๆอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องชมมากๆดีจริงๆทั้งคนที่ออกแบบแล้วตัวรุ่น4เองในฉากนั้นเป็นครั้งแรกหรือเปล่าไม่มั่นใจที่เราได้เห็นชุดนักเรียนแบบไทยจริงๆใน MV ของ 48 Thailand อ่ะไม่นับมากันเป็นคนแล้วกันเรื่องเกิดขึ้นในโรงเรียนซึ่งก็เลือกใช้ชุดนักเรียนแบบไทยน้อยครั้งมากที่เราจะเห็นดีใจจังเลยแน่นอนครับ MV นี้ก็คือเล่าเรื่องผ่านมุมมองของแจนรี่ซึ่งวิ่งไปเก็บไอเทมต่างๆนะครับก่อนจะมาจบที่ฉากสุดท้ายนั้นอีกหนึ่งช็อตที่ชอบมากคือการ transition สลับไปมาระหว่างละครเวที กับใส่ชุดเซมเต้นในช่วงท้ายของเพลง มันเนียนตาดี มันไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวก็กลับมาชุดเซมมันไม่ได้งงว่าเดี๋ยวก็เป็นชุดเซมเดี๋ยวก็เป็นละครเวที ออกแบบได้ดีมาก พอดี จุดที่อันนี้ชอบเป็นการส่วนตัว ไม่รู้ว่ามันต้องตีความยังไงไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าใครได้ดูตอนจบของ MV มันจะมีล็อกเกอร์ที่เปิดออกมาเป็นซองจดหมาย to January ซึ่งตรงนี้เราเองตีความไว้อย่างหนึ่งซึ่งเรารู้สึกว่าถ้าเป็นอย่างนี้จริงมันดีมากๆเลย เพราะว่าเนื้อหาเพลงพูดถึงการสารภาพรักเนาะและตัว MV เองก็เล่นในเรื่องของการที่แจนรี่ไปโดนน้ำยาอะไรสักอย่างทำให้หลายคนมาตกหลุมรัก ก็จนแก้ปัญหาอะไรก็หมดกันไป แต่พอตอนจบแล้วกลับมีซองที่เขียนถึง To January ขึ้นมา ซึ่งก็ตีความว่าไม่น่าจะเป็นของ member ขอใช้คำว่า member หรือเพื่อนๆในโรงเรียนนั่นแหละ ก็เลยชวนให้ตีความว่า เนี่ย ถึงไม่มีไอ้น้ำยายาเสน่ห์เวทมนต์อะไร ก็มีคนที่ตกหลุมรักแจรี่จริงๆนะ ซึ่งนั่นคือสิ่งที่เพลงนี้ต้องการ เฮ้ย มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอ่ะ อันนี้ถ้ามันเป็นอย่างนั้นหรือว่าไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตาม ถ้ามีคนแบบตีความอ่ะ ก็ถือว่าอย่างที่แจรี่บอกในเพอเพอแหละว่า มันก็เป็นการตีความของแต่ละคนให้ได้ไปคิดกันต่อ ซึ่งไม่ว่าจะออกมาเป็นหน้าไหนเนี่ยก็น่าสนใจทั้งหมดเลยนะครับแจรี่ shine มากๆครับใน MV ตัวนี้และเพลงตัวนี้อย่างที่บอกพูดถึงแจรี่แล้วต้องขอพูดถึง performance อิ่มใจ อิ่มใจที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้กันสักนิดนึง คือเป็นการดู performance ที่มีความสุขมาก member ทั้ง BNK เองและ CGM เองคือแบบ โอ้โห อย่างเช่นอ่ะกำไลข้อเท้าเดือน 11 จริง ๆ แล้วชวัตโนะอย่างมันครั้งสุดท้ายคาร์ลคอวิงที่เราได้เห็น member ที่ไม่ติดอันดับเลือกตั้งที่ขึ้นมามีส่วนร่วมด้วย CGM48 คืนเขาแห่งความฝันทุกๆ ครั้งที่นั่งลงไปกันทั้งวงก็ยัง Impact ต่อเราเสมอเฮเทเรตาชิโยผมชอบเพลงนี้มากๆ ทุกคนน่าจะเห็นจาก React ครั้งที่แล้วแล้ว วันนี้เราไปดูสดครั้งแรกกับ performance ที่เต็มเหนียวสุดๆ มากๆ โอ้มันสุดยอดจริงๆ โดชิโตโมะคิมิกะสกิดะลูกศรยังคงเปล่งประกายเสมอ รวมถึงรุ่น 6 อีก 10 คนด้วย Chain of Love เป็นเพลงของ CGM ที่ไม่คิดว่าจะโผล่มา แต่เมื่อออกมาแล้วก็ประทับใจจริงๆ ชอบการใช้ขึ้นชื่อเพลงที่ด้านบนของ CGM มากๆเลย performance ที่ผ่านมาเราก็จะเห็นการจัดเวที ซึ่งเอื้อกับมาสกะมากๆ เพราะว่ามันเหมือนกับมีม่านแดงคอยคลุมอยู่ มันอยู่ในละครเวทีโรงละคร ชอบมากเลยอ่ะ และใช้เวทีได้คุ้ม ใช้จอได้คุ้ม ตั้งแต่โอเวอร์เจอร์เลยต้องชมของมันต้องลากลงมา มันใช้เวทีและจอได้คุ้มจริง ๆ ที่สำคัญที่สุดก็คงไม่พ้นMasakanoConfession เราอยากจะบอกว่าเราเห็นตั้งแต่ตอนที่เจนรี่เต้นแล้ว ว่าสีหน้าแววตามันบอกจริง ๆ ว่า นี่คือเพลงที่เจนรี่รักมากๆ และอยากจะส่งมาถึงแฟนคลับทุกคนมาก และเราก็ได้รับมันจริง ๆ ดูเพอร์ไฟแล้วประทับใจมากๆเจนรี่ก็เองก็บอกตอนท้ายว่าเขามีความสุขมาก ผมก็มีความสุขเหมือนกัน พี่ก็มีความสุขเหมือนกัน ดีใจมากๆ อย่างที่บอก และเรื่องสุดท้ายที่ปกติผมมักจะพูดเป็นเรื่องแรก นั่นก็คือเรื่องเพลงเริ่มจากอะไรดี แน่นอนครับ เพลงนี้มีความคาดหวังในด้านเนื้อร้องสูงมาก เพราะก็ปฏิเสธกันไม่ได้ครับว่าเวอร์ชัน fan-made ที่เคยปล่อยออกมาก่อนหน้านี้มันดีจริงๆ ผมก็มีโอกาสได้ฟังอยู่บ้าง ซึ่งเมื่อเวอร์ชัน BNK48 Official ออกมานั้น ถือว่าทำได้ไม่ผิดหวังเลย เมื่อฟังไปแล้วมันก็จะมีความรู้สึกว่า โอ้โห เก็บ ทุกอย่างเลยเว้ยแปลกันแบบตรงคำต่อคำความหมายต่อความหมายเลยแต่มันดีมากๆแล้วนะคือผมถือว่านี่คือการแปลที่แบบทำได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วอะคือข้อจำกัดมันเยอะจริงๆอะแล้วแปลได้ขนาดนี้ผมว่าโอ้โหผมชอบมากและยิ่งเห็นคำคล้องจองหลายๆอันผมชอบที่สุดคือป่วนปั่นในท่อนฮุกมันพอดีมากๆเลยมันเพราะมันเป็นการสรรคำที่ชอบมากๆแต่ถึงจะบอกว่าเราเก็บคำและความหมายไว้ครั้งนี้ที่เห็นมากๆคือการออกแบบวรรณยุกต์อย่างเช่นคำว่าอะไร unknown เพราะถ้าญี่ปุ่นจะร้องเป็น unknown แต่รอบนี้เราร้องเป็น unknown มันมีความเอื้อนอะไรบางอย่างหรืออีกที่หนึ่งก็คือเราไม่ถูกเพราะลืมไปแล้วแต่ว่ามันคือคำว่ามาสกะซึ่งเราจะได้เห็นแจลลี่ใส่สำเนียงของตัวเองขี้เล่น energetic ของตัวเองลงไปซึ่งอันเนี้ยมีเสน่ห์มากๆและชอบมากๆดีใจที่เขายังเก็บไอ้เอื้อนๆเล็กๆน้อยๆพวกนี้เอาไว้แบบ ไม่ถูกแก้ไม่ถูกสั่งดีใจมากๆแจนลี่เสียงมีเสน่ห์มากๆอยู่แล้วทุกคนน่าจะรู้กันดีว่านี่คือ member รุ่น4นี่คือ main vocal ที่โหดมากๆอีกหนึ่งคนถึงแม้จะเป็นเพลงเต้นเพลงเร็วเพลงสนุกก็ตามแต่แจนลี่ยังคงทำผลงานได้ดีจริงๆสะกดจริงๆและในส่วนของดนตรีแน่นอนว่าโอ้โหฟังครั้งแรกครับปฏิเสธกันไม่ได้จริงว่ามันดังจริงๆทุกคนมันค่อนข้างจะกลบเนื้อร้องเสียงร้องมากๆเลยคือฟังแล้วมันต้องตั้งใจต้องเงี่ยหูฟังว่าร้องว่าอะไรวะ แต่มันคือดนตรีที่ดีมากเลยนะสำหรับผมนะอันนี้ความชอบส่วนตัวเลยนะคือ โอเคผมใช้คำว่าอะไรดีมัน grand ขึ้นจาก AKB แต่มันก็ยังมีความน่ารักอยู่ช่วงหลังมานี้กลองกับกีตาร์ที่ BNK ใช้ CGM ใช้ มันจะแน่นมันจะหนักมันเหมือนดนตรีสดตลอดเวลาซึ่งในฐานะคนฟังชอบนะแต่บางทีมันทำให้มีความรู้สึกหนักขึ้นหนักเกินกว่าที่ควรจะเป็น แต่เพลงเนี้ยมันมีจุดหนึ่งที่ฟังแล้วมันได้ยินคือผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรมันเหมือนเสียงไซโลโฟนหรือเปล่าแบบติ้ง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 อะไรตรงเนี้ยซึ่งมาแทรกเป็น harmony ตลอดเวลาผมรู้สึกว่าเนี้ยมันทดแทนความขี้เล่น ลงไปมันน่ารักขึ้นแล้วประกอบกับพอมันแน่นมันก็เลยฟังอิ่มอีกอย่างหนึ่งที่สัมผัสได้ว่ามันมีความแตกต่างคือนี้ได้ยินตั้งแต่ช่วง teaser ที่ปล่อยมาแล้วนั่นคือมันเหมือนกับว่า BNK จะ เล่นเมโลดี้ในช่วงโซโล่ต่างๆนานาอย่างเงี้ย ไปแบบทีละคำทีละคำผมไม่รู้ใช้คำว่า legato หรือเปล่าไม่มั่นใจทีละคำทีละคำมากกว่า ของ AKB อย่างเช่นตอน intro AKB จะมีความรู้สึกว่าลื่นไหลโน้ตเป็นโน้ตเดียวกันต่อไปแบบ แบบนี้มากกว่าแต่พอเป็นของ BNK มันจะมีความรู้สึกว่า มากกว่าอันนี้ไม่รู้นะก็ทุกคนลองฟังดูแล้วคอมเมนต์มาบอกกันก็ได้นะครับว่าเป็นยังไงหรือว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันนะครับจริงๆประมาณนี้เลยจริงๆนะครับ โหอย่างที่บอกเลยเพลงนี้ไม่รู้จะหาเรื่องอะไรเลยคือหาอันนี้หาเรื่องนะหาอันนี้คือช่วงหาเรื่องนะครับผมนิดเดียวคือรู้สึกว่าไอตอนที่แก้พิษอะแก้พลังเวทมนต์นั่นอะทำไมต้องฉีดออกมาแล้วเป็นน้ำอะรู้สึกว่าเพราะถ้า อย่างตอนต้น MV มันจะเป็นไอหลอดทดลองแล้วขึ้นมาเป็นวิ่งเป็นหัวใจใช่ไหมซึ่งใช้เป็นภาพ CG ใช่ไหมอันนั้นชวนให้นึกถึงโดชิเตโมของ AKB ด้วยนะพูดถึงแต่ว่าอันนั้นก็ใช้เป็น CG นี่อันเนี้ยถ้าเป็นแบบฉีดแก้พิษแล้วเป็นน้ำอ่ะมันดูแปลกๆอ่ะแล้วมันก็เปียกด้วยก็แปลกใจนิดหน่อยเข้าใจเลยว่าเป็นน้ำยาเป็นของเหลวแต่แบบ แหมไม่รู้จะอันนี้ความเห็นส่วนตัว ขอพูดถึงประกาศอันที่ 2 ก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันคือประกาศผลในกิจกรรมของทูตวัฒนธรรมไทยจีนผลออกมา โอ้โห โหดร้ายทารุณมากนี้ยากขึ้นไป190,000ทำไปได้นะครับ ดีใจที่ได้เห็นแนว ได้เห็นเกลย่า ได้เห็นเกรซและเหล่าซือจิวของเราและพี่คูปน่าจะเป็นตัวแทนที่น่าสนใจมากๆเลย รอฟังเพลงรอ center และการแหมพี่ป๊อปก็ไม่ให้พูดแต่นี้ยากก็ชิงพูดไปเสร็จก่อน แต่ประกาศที่หลายคนได้คิดว่ามันจะมี และก็คาดเดาไม่ได้ เป็นอย่างไรผม reaction ไว้แบบนี้ครับ ทำไมถึงใช้คำว่าความสนุกใหม่ๆ เฮ้ย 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 ไอ้ยา เขากลับมาแล้วผู้รันวงการเกมกลับมาแล้ว แบ็คลูมี เฮ้ย โอ้
ใช่นะครับนี่คือ Stage Battle นะครับหรือการ์ดเกม
กูอาร์คเลียว
การ์ดเกมที่พวกเรากำลัง
อาร์คเลียว
จะ
I give you ให้เลย
ทำมันขึ้นมา
BNK จะทำเกมการ์ดตายแล้ว หลังจากที่ Star Keeper และเกมอื่นๆนะฮะล้มหายตายจากกันไป เขากลับมาการวงการเกมแล้วฮะและครั้งนี้ก็ต้องยอมรับจริงๆว่าวงการบอร์ดเกมมันกว้างขึ้นนะ แล้วเมื่อเขาเข้าไปติดตลาดตรงนี้มีคำพูดหนึ่งที่พี่วันพูดออกมาได้น่าสนใจมากๆ คือแบบเวลาไปรอไปตามงานอีเวนต์ต่างๆ อาจจะได้เห็นคนเล่นมากขึ้น ใช่ อาจจะได้ตามผม <laughs> ในฐานะคนที่ชอบบอร์ดเกมอยู่แล้วเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกมาหน้าตาเป็นแบบไหน พี่วัดพูดเอาไว้ว่ามันจะเข้าใจง่ายมากๆ อย่างที่บอกเลยว่ามันจะเป็นเกมเก็บคะแนน ไม่ใช่เกมฆ่ากันฉะนั้น mechanic มันก็จะไม่ได้ยากมากแม่ ก็รอดูเลยไม่ได้งานจับมือข้างหน้า เราอาจจะได้เห็น Stage Battle ที่หน้างานจับมือแล้วก็ได้เป็นของสะสมชิ้นใหม่อย่างที่เขาว่าคาดเดาไม่ได้จริงๆ ใครจะคิดเนาะแน่นอนครับนี่คือ reaction ที่ยาวมากๆแล้วครับผมแน่นอนว่าหลังจากนี้คืออีกหนึ่งเพลงที่ผมเฝ้ารอคอย ได้ไหม ผมเป็นคนที่ชอบดนตรีไทยความเป็นไทยมากๆ และครั้งนี้กลับมาอีกแล้วกับ Original Song ของ CGM48 วันที่ 22 นี้รู้กันเลยว่าจะออกไปแบบไหน ผมคาดหวังและตั้งตารอสุดๆ เป็นอย่างไรร่วม react กันแบบนี้นะครับ อย่าลืมกด Like Share Subscribe ติดตามกันไว้นะครับ จะไม่พลาดเวลามีคลิป reaction สนุกๆ แบบนี้อีกนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ คือคิดว่าจะทันละ แต่ว่าพอ first per เสร็จก็ไปกินข้าวไปกินไอติมกับเพื่อนต่อไงมันก็เลยฝนตกแล้วก็กลับมาสภาพถ้าทุกคนดูผมก็จะแบบเปียกๆนิดนึงอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะแล้วก็อาจจะมีเสียงฝนอันนี้ก็ต้องขออภัยเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นหนึ่ง reaction ที่ระหว่างทางที่เราเดินกลับมา เราก็นึกไปตลอดแล้วว่าจะพูดอะไรบ้าง มันก็เลยอาจจะพูดเร็วไปนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับ ประมาณนั้นแล้วกันสำหรับวันนี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ